สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ วิธีเช็คแบตเตอรี่นะครับของ Motorola GP559 ครับเป็นตัวนี้นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับตัวนี้พอดีมือนะครับเล็กกระทัดรัดนะครับ รูปทรงนะครับ พอดีมือครับ นี้นะครับ วิธี เช็คแบตเตอรี่นะครับมันก็ไม่ยากนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ท่านกด AB เนี่ยครับ AB exit เนี่ยครับกดแช่ไว้นะครับกดแช่ไว้ปุ๊บ เห็นไหมครับมันจะบอก voltage นะครับก็คือ 8.1 โวลต์นะครับเนี่ยมันจะบอกแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับเวลาเราเช็คแบตเตอรี่แล้วนะครับความถี่มันก็จะเหลือช่องเดียวนะครับ อีกช่องมันก็จะโชว์ แบตจำนวนแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็คือถ้าท่านจะฟังช่องเดียวก็ให้ทำแบบนี้ได้เลยนะครับ วิธี เช็คแบตเตอรี่นะครับหรือฟังช่องเดียวนะครับ กลับมาเหมือนเดิมก็ให้กด AB แช่นะครับ AB แช่ปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับวิธี เช็คปริมาณแบตเตอรี่นะครับว่าเหลือมากน้อยเท่าไหร่นะครับก็ให้ทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะ อธิบายคุณสมบัติของตัวเล็กตัวนี้หน่อยนะครับ Moto GP 559 นะครับ ตัวนี้รองรับทุกย่านความถี่นะครับตัวนี้ นะครับรองรับ ย่านดำย่านแดงย่าน 400 นะครับแล้วก็พิเศษสุดสำหรับย่าน Air Band นะครับการ สนทนาเครื่องบินนะครับตัวนี้นะครับโอ้ ตัวเดียว ได้ครบเลยนะครับพิเศษสุดนะครับตัวนี้รองรับ สายชาร์จ USB นะครับก็คือ เวลาเดินทางนะครับท่านไม่ต้องเอาที่ชาร์จไปนะครับเพียงท่านมีสายชาร์จโทรศัพท์นะครับท่านก็ชาร์จไฟได้เลยนะครับตัวนี้ ง่ายนะครับสะดวกสบายต่อการพกพานะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ